เล่นปะ
พ่อมึงไม่ได้พ่อมึง1,000เขาเล่นวี1,000ที่อะไรเนี่ย
คุยเหี้ยไม่กล้าไม่มีเงินหน่อยไอสัตว์
เอาไว้สัตว์
เอาไปเหี้ยอะไรมาดิ1,000มาดิ
กูถามว่า5 win กูไม่เล่นเดิมพันในควาย
คุยเหี้ยเล่นฟรีไปเล่นกับพ่อมึงอะเล่นก็กากไอเด็กเหี้ย
เอาไอ้ควายเล่นปะล่ะไอ้เหี้ยกล้าเล่นปะ
เล่นก็กากไอสัตว์มาดิมาดิมึงมากูมา
อ่ะมึงกล้าไหมมามามา
โย่อย่าฟังแรปแปลกๆมึงยังฟิปกันเป็นแถบถ้ากูแจกนะมึงโยกหัวแตกตอนกูแหวกถ้าไม่แอบเดี๋ยวกูเหยียบให้แหลกความหมายแล้วมึงแม่งก็ยังหมาไม่แดกไหนที่ว่าแบกนิดกูยังไม่แสบไม่ถลอกมีอะไรจะบอกไอ้พวกขายเพื่อนแดกควยเหอะไอ้กระจอกเห็นใครมาจากเลียววงการทำเป็นกอดหมดประโยชน์เขาก็ถอดมึงออกสาวสาวชอบแต่ผู้ใหญ่เขาไม่ชื่นชมอนาคตพวกมึงดูแลมืดมนไอ้นิสัยสันดานไม่กันซื่อตรงโถยหน้าเฮียนึกว่าจะโง่แกก็ชื่อวงมีตั้งหลายคดีเห็นมึงอ้างทุกรอบแค่กูไปปากซอยล้อมา3 นาทีแล้วหรือกาดยานีเฟี้ยวกว่าเลียวมึงไปหามาทีมาตะฟัก
Ring, ring, jerk on the door, me against everybody once more. They say I'm a king of the ring, if you check my form. Fuck about my habit, my norm. They say that bling, bling, fleck on the floor. Can you hear the shit in my song? Killing everybody, that's what I thought. So please forgive and move my lord.
กลับมาไว้ถ้าใจกากมึงอย่าปากมาก อยู่หน้าเฟซถ้าเป็นกลางกูเลยอยากฟาด เห็นเขาเรียนแล้วก็ดังมึงเลยอยากบ้างถ้าเป็นสร้างภาพแต่ข้างในใจมึงอยากพลานกูว่ามึงควรจะหยุด fake ก่อนที่จะฟิปรับเหมือนกับพี่กูแต่บอกว่าคิวเหมือนอิลสลิกทำเป็นโชโก้วิดพื้นแต่เสี่ยวไปนิดเฮียเรียราถ้ากูจะฟาดให้เลือดมึงซิบถ้าไม่ได้กูก็จะรู้จักมึงไอ้งั่งตอนที่อยู่กับกูยังเป็นแค่เด็กหัดซ้ำเด็กเฮียเลยกระโปงพันเดียวกับเอฟซัมมากราบตีนกูได้หรือยังเรื่องโอสคูคอนเน็กชั่นถ้าเป็นอุจฉลาดว่ามึงออกจากกะลามึงแค่บัวลืมตีนที่อยากมีปีกเหมือนพญาโดนพ่อตบยังโพสเฟซกูละหาพ่อมึงส่งให้ไปเรียนศึกมอสาวอยู่ในบาร์หรือว่าไอ้สัตว์
Ring, ring, jerk on the door, me against everybody once more. They say I'm a king of the ring, if you check my form. Fuck about my habit, my norm. They say that bling, bling, fleck on the floor. Can you hear the shit in my song? Killing everybody, that's what I thought.
ไปไอ้เหี้ย 5-1ไอเด็กเหี้ย
So please forgive and